Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการ The Connect สุวรรณภูมิ ดีไซน์ชีวิตในแบบที่เป็นคุณ ที่ The Connect สุวรรณภูมิ ทำเลคุณภาพบนถนนกิ่งแก้ว ให้คุณสัมผัสความเป็นส่วนตัว ผสมกับการเดินทางที่สะดวกสบาย ทั้งทางด่วน สนามบิน และสถานีรถไฟฟ้า ขนาดพื้นที่ สิบแปดจุดสี่ ตารางวา จำนวน สาม ห้องนอนกับ สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการ The Connect สุวรรณภูมิ โดยเริ่มต้นจากหน้าศูนย์การค้า The Paseo ลาดกระบังถนนลาดกระบัง ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนลาดกระบังประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นใช้ช่องกลางเพื่อขึ้นสะพานเข้าสู่ถนนกิ่งแก้ว ขับต่อไปบนถนนกิ่งแก้วอีกประมาณ ห้าจุดสี่ กิโลเมตร แล้วให้กลับรถที่ซอยกิ่งแก้ว สี่สิบสองทับหนึ่ง ขับตรงไปบนถนนกิ่งแก้วประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ด ขับต่อไปในซอยกิ่งแก้ว สามสิบเจ็ด อีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ ถึงแล้วครับโครงการ The Connect สุวรรณภูมิ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage เจ Asset Management
และช่อง
Facebook ทาง YouTube Channel เรื่องบ้านบ้าน by เจ Asset Management